ลงได้ แล้วก็โหลดอันนี้เลยก็ได้เฮ้ยเสาที่ไหนวะเนี่ย
ไหนว่าเอา
อ่ากดไปตรงตรงไหนวะที่ว่าเลือกร้านค้ากดร้านค้าเออ
มันมันเพิ่งมาใน
อ่าแล้วก็
Steam อ่ะ
ใช่ใช่เพิ่งลง Steam เดี๋ยวแกก๊อปปี้ใหม่แกก๊อปปี้ข้อความตรงห้อง เอ็ม วี ดิ ไปวางลงไอ้นั่นเลย
อืม
อ่ะเออ อ่ะอันแรกเออนั่นแหละเล่นฟรี
อันนี้เหรอ
ถ้าเราเล่นในเอเชียไม่ไหวเราไปเล่นอันนี้ไง
เขาเก่งๆเยอะเปล่า
ไม่ไม่เท่าไหร่คนไทยยังไม่มา อ่ากด next
สี่สิบสองเลยเหรอ
เออ รอ อ่ะแป๊บนึงมันโหลดอยู่อ่ะแกกดไปตรงคำว่าชุมชนหรือสังคมหรือตรงชื่อแกก็ได้ตรง Steam อ่ะ ข้างบนข้างบนไม่ไม่ไม่ไอตรงนี้ตรงนี้ตรงซ้ายอ่ะ อ่ะอีกอีกนิดนึง อันสุดท้าย อันสุดท้ายเออ กดดูดิมีอะไรขึ้นบ้าง ยังไม่ใช่ดีกว่าแป๊บนึง กดไปตรงคลัง อ่าโหลดอยู่เห็นปะ
อืมอืม
เออปล่อยมันโหลดไป เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้แป๊บนึง เพราะว่าเวลาจะได้ตั้งค่าง่ายๆกันด้วย
ได้ได้
พี่จะทำพวกการตั้งค่าของอาร์
มันไม่กระตุกว่ามันมัน
โออีให้
แรงขั้นต่ำเท่าไหร่วะดูดิ
เล่นต่ำเอาก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ทำคลิปก่อน ขอทำคลิปไอ้นี้ไว้ให้คนที่จะย้ายมาเล่นนะของใน Steam เลเวลปืนยศ มันไอ้แม่เลเวลพวกเนี้ยไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอก นะเช็คก่อน โอเค คลิปนี้ก็น่าจะทำเพื่อหลายๆคนนี่แหละคนที่อยากยังอยากเล่น อาร์ โอ อี อยู่ นี่พี่ไปเล่นของเอยูโรมาก็ได้พอสมควรอยู่เขาเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โดนเรายิงเป็นขี้เลย อ่าโอเค อ่าในส่วนตั้งค่า เหี้ยอะไรเนี่ย ห้าพันเก้าเลย
ขั้นต่ำ เฮ้ยขั้นต่ำแรมสี่เองแล้วก็ เฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่น
ไม่ไม่เครื่องแกเล่นได้ แต่ว่าตอนนี้ตัวเกมมันปรับไปเยอะเลยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูตรงตั้งค่าของพี่ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว ปิดเงียบก่อนนะแป๊บนึงนะสักห้านาทีรอก่อน
ได้ละ
เพราะว่ามันไม่มีเมนูภาษาไทย อ่า ในตอนนี้นะ เดี๋ยวจะตั้งค่าตั้งค่าตามพี่ในส่วนบางส่วนพอ เดี๋ยวพี่จะ เอาคลิปเนี้ยลง YouTube เออ
ได้ได้
ในส่วนนี้จะเป็นตั้งค่าต่ำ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 แม่งโคตรต่ำเลย ค่าใหม่ก่อน เพราะว่าเหมือนมันอัปเดตอะไรสักหน่อยนึงนี่แหละ ตัวเราก็ มันไม่มีเวลา very low ให้เราไงตอนเนี้ย ต่ำแม่งให้หมดเลย เพื่อเอาสเปรย์คูณสี่ ก็ คนไหนวะ ส่วนจอส่วนอันนี้นี่ ก็จะประมาณนี้ เน้นเน้นภาพต่ำไปเลย เสียงก็จะปิดเสียงพวกนี้ Push to Talk ตั้งเป็นตัว G การกด แล้วแต่คนนะ ไม่กด ไม่กดคือตัวนี้คีย์กด ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงครับ ไม่ต้องอ่าน อ่ะ ในส่วนหน้าที่สามเอ้ยหัวข้อที่สามรูปวงกลม นี้ เปิด เอฟ พี เอส เปิดปิง เปิดให้แม่งหมดเลยตรงส่วนหลัก เออ แล้วก็ตั้งค่าตามตรงนี้เลยก็ได้ ช้าอย่าช้าๆให้ เร็วมาก ส่วนนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้ ข้อท้าย เพราะฉะนั้นภาพจะไม่ได้กลับคืน ไปต่อ ไปต่อรูปเมาส์ เมาส์ อันนี้แล้วแต่คนเล่นเมาส์ด้วย เราตั้งไปแค่สี่สิบพอ กิจกิจจะเล่นเมาส์ประมาณเท่าไหร่เรื่องกิจนะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยดู อย่างคนอื่นก็แล้วแต่ความถนัด ส่วนตั้งค่าเนี่ย ของพี่จะใช้ลูกกิ้งโยกโยกเอียงหัวไงกิจ อันนี้ก็ให้เขาดูกันเอา ไหน work ก็ทำตาม ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็อย่างเช่นตัวนั่งก็จะเพิ่มเป็น control นั่งกับเดิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ส่วนนี้แหละ อ่า ส่วนนี้จะเป็นส่วนสำคัญก็ กดปิดได้บางตัว ไม่เท่าไหร่ ส่วนหนึ่งปืนหนึ่งสองสามสี่สามสามตัว ระเบิด ระเบิดพี่ตั้งไว้สี่นะ ระเบิดจะเป็นไอ ไอตัวจากที่ห้าแล้วก็ลบแล้วก็ลบจากห้าโยกมาเป็นสี่อ่า ก็ไอเลื่อนนี่แหละ ตัวเนี้ยที่เป็นลูกกิ้ง พื้นฐานมันจะเป็นลูกกิ้งในการตั้งค่า ตัวนี้แหละ เราก็ไปปิดซะ กด กดมันทีนึงกด อี เอส ซี ออกก็แค่นั้นสำหรับตัวบนกับล่าง เพราะว่าลูกกิ้งก็จะกลายเป็นเอียงตัว X ก็เป็นตัวธรรมดา เช่นพวกไอเทมพวกทั่วไปพี่จะปรับเป็นตัว T หมดเลย ไอเทมเสริม skill เสริมบางอย่าง skill ช่องที่สามมาเรียกง่ายๆ ช่องที่สองช่องที่สาม ก็ เอ่อ ส่วนนี้ F cancel ยกเลิก โอเค เหลือ แล้วแต่ความถนัดด้วยในส่วนนี้ตั้งค่าเนาะ อ่ะ อันนี้คือ skill เสริมบังเกอร์คือโล่เนี่ย อ่า shield โล่ <coughs> แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง แล้วยิงยา เราจะตั้งเป็นตัว T หมดเลยสำหรับผมนะ ก็อีกคนหนึ่งคนอื่นหรือยังไงก็ช่างไปตั้งตาม สไตล์เราเองได้เกมนี้ เอนี่ก็ธรรมดาตัวเดินรถขี้กงขี้เกลืออะไรก็นั่นแหละ scope ซูมเข้าซูมออกอ่ะ ปึ๊บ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  ก็ไม่มีอะไรละตรงนี้ แล้วก็ในส่วนที่ ในส่วนอ่าเหลือส่วนไหนวะ ส่วนที่เอียงตัวเนาะเอียงตัวนี่ตัวนี้นะ ใช่วะไม่ใช่ อันนี้ scroll บนล่าง ตัวเอียงตัวนี่นี่นี่ นี่คือ อะไร swap เหรอ <coughs> มันจะเป็นมุมวิวที่เรา ที่เราเรียกว่ากิจไอ้ตรงเนี้ย ด้านซ้ายกับด้านขวาเหมือนถ้าเป็น พับ จี หรือ หรือไอ้ Super Paper ก็น่าจะ กดตัว Q Q เอียงซ้ายอ่า E เอียงขวาอ่าก็ประมาณนี้จะใช้เป็น looking แทน ตัวนี้ชุดนี้นะ อยู่ในไอ้ Combat อยู่ Combat นะ ส่วนโหมด Combat เนี่ยสำคัญเลยเพราะว่าอย่างอันเนี้ยมันจะเป็นตัว looking เหมือนกัน เราก็เปลี่ยน เราก็เปลี่ยนให้มันเอียงได้ จะได้ไม่ต้องสลับปืนในตัวเนี้ย เน็กอ่าเน็กอาวุธนี่แหละ กับไอ อาวุธก่อนหน้านี้กับหลังหน้านี้แหละ ประมาณนี้เอาออกซะ โอเค ส่วนนี้ก็จะประมาณนี้แหละ apply ซะ ส่วนตั้งค่าก็พยายามตั้งด้วยตัวเราเองอ่ะ ความรู้สึก แต่เน้นเล่นต่ำอ่ะ เล่นต่ำเราจะเล่น ยิงจะได้ต่อเนื่องเร็วขึ้นหน่อย แล้วก็อย่าลืมนะครับผม ไอ้ตรงนี้มันจะไม่มี very low เลย อ่ะ ไป เอฟ พี เอส ก็น่าจะได้ประมาณสัก ในเกมก็อยู่ประมาณร้อยร้อยอยู่ ได้ร้อยอยู่ very low very low ไม่มีเหมือนในของไอ Garena เนาะ อันนี้ของ Steam ก็ฝากเท่านี้แหละ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเหมือนกัน ของหายหมด ตัวละครหายหมดเกลี้ยง ไม่มีโอน ไอ ดี โอเค แล้วเจอกัน